คือพูดง่ายๆว่าพูดเนี่ย พี่อยากอัดวิดีโอไว้เวลาพี่ถามน้องเนตไง
เนาะ ไม่พี่มันไม่มีภาพให้ดูเลยเนาะ
อืม
ที่คุณดูแต่ว่าแผลแม่น่ะหายแบบ
ทำไม แต่ แต่แต่พูดง่ายๆว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่แม่กินตัวสเต็มเซลล์ตั้งแต่ที่พี่ส่งมาให้เนตอะ
อือฮึ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนี่คือแผลแม่
ตอนนั้นที่พี่บอกให้แม่ให้แม่กินเช้ากับเย็นหรือเปล่า
ใช่วันละวันละสองสองซอง
ใช่ไหม อ่า
กินได้ประมาณสักสามถึงสี่วันแล้วแผลแม่จะเริ่มแบบ เหมือนเขาบอกเหมือนมีอะไรหลุดออกมาเขาบอกว่า
อืมอืม
พี่สาวบอก เหมือนอะไรหลุดออกมาที่แผลแม่เขาบอกงี้
ครับ
แล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าแผล มีเนื้อขึ้นมาแล้วเขาบอกงี้
อือฮึ
บอกว่าอ้าว ก็แปลกใจว่า ทำไมทำไมแบบ อยู่ๆแผลมันถึงหายได้เขาบอกงี้ เราก็ไม่เชื่อนะหนูไม่เชื่อ
อายุเยอะด้วยใช่ปะอายุ
ใช่มันมันไม่น่าเป็นไปได้เพราะแผลแม่ไม่เคยหาย
เออมันน่าเป็นไปได้ แต่ตอนนั้นยาตัวอื่นก็ไม่ก็ไม่ได้กินคู่ไม่ได้อะไร
ก็มีแต่ยาหมอธรรมดาค่ะ
ยาหมอ ซึ่งแต่ซึ่งตั้งนานมันก็คือมันก็ทรงๆอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม มีแบบยาอะไรยาเบาหวานยาไต
อ่า อ่า
ยาแก้ปวดยาอะไรเนี่ย แต่ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ยาอย่างอย่างอย่างอื่นที่โฆษณานะ
อืม อืมอืม
ที่ที่ที่แม่ลองนี่
แต่ก่อนหน้านั้นหมายความว่าพี่ที่พี่ถามคือก่อนหน้านั้นที่ยังยังไม่ได้กินสเต็มเซลล์อะแต่ว่าไอยาที่ที่ที่แม่กินประจำจากโรงพยาบาลก็ก็แผลก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนเดิม
เป็นเหมือนเดิมค่ะ
เออเพราะว่ามันเป็นมานานแล้วใช่ไหม
เป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างนั้น
อืมอืม
อย่างเป็นนิ้วโป้งก็จะเป็นนิ้วนิ้วชี้นิ้วนาง
เออ
ไม่เคยหายเลยค่ะ
เออ
อือฮะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ไปถ่ายรูป
อืม
ขออนุญาตคุณยายขอถ่ายรูปหน่อยเพราะว่ามาไกลจากประจินทางนู้นเขาก็อยาก
โอ้โห
อยากได้รูปคือตอนนี้ไม่มีรูปไม่มีรูปเก่าก็จริงอะแต่ขอให้ได้รูปใหม่ที่ตอนนี้แผลของคุณยายเป็นไงบ้างเพราะว่าทางนู้นอะคอยกันมาก
อืม ไม่เคยหายมาแล้ว
เนี่ยขับรถมาไกลอย่าลืมนะขอดูภาพก่อนก่อนอันนี้หน่อยเพราะว่าคุณหมอที่เป็นเป็นก็เรียกว่ามาทำตรงเนี้ยด้วยอ่ะมีทั้งหมอทั้งพยาบาลไงเขาอยากได้เคสแบบนี้เพราะว่าอยู่ที่อรัญอ่ะบางทีก็มีไม่ถึง
อืม ลองดูสิพี่แล้วพอพอกินยาตัวนี้หนึ่งหนึ่งประมาณสักสองหรือสามอาทิตย์ทีนี้ แม่เหนื่อยก็เลยเข้าโรงพยาบาล
อ่า
แล้ว แล้วหมอล่ะเขาก็มาตรวจตอนเช้าอืมยายภาษาเป็นไงบ้างสบายดีไหม
อืม
แม่โอ้ยแม่เหนื่อยเขาบอกพยาบาล เอาชุดทำแผลมานะแล้วเขาไม่ดูแผลแม่เลยว่ามันไม่มีแล้วเหรอเขาก็เขียนมาเอาแผลไปไหนอ่ะเขาบอก
อ่า เออ
บอกว่าหายแล้วเอาเป็นไปได้เหรอเขาบอก
เหรอเฮ้ย
เป็นไปแล้วบอกว่าหายแล้ว
หมอบอกใช่ปะ
หมอหมอบอกว่า
พยาบาลบอก
ไปกินอะไรมา ทำอะไรมาเขาบอกงี้ก็เลยให้เขาดูให้ให้ให้หมอดู
อืม
อืมกินอันนี้มาเขาบอกงี้กินสเต็มเซลล์ หมอก็บอกอ๋อ ดีเนาะเขาบอกงี้ ดี ถ้าดีก็กินไปเถอะเขาบอกงี้
เพราะว่าบางอย่างยาหมอบางทีหมอก็เหนื่อยใจแทนอ่ะ ให้กินมันก็ไม่ดีขึ้นก็ได้แต่ล้างแผลล้างอะไรกันไปไงแต่เผอิญแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
เนี่ยพี่ถึงได้บอกว่า เราไม่มีโอกาสได้คุยกันจริงๆนะแต่วันเนี้ยเราจะ
อืม
พี่จะมานั่งคุยกันเรื่องลึกๆของสเต็มเซลล์แล้วก็สเต็มเซลล์ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวยังมีตัวอื่นอีกนะพี่เอามาให้ด้วยวันเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ อือฮึ
เอ่อมันทำมาจากอะไรจริงก็พี่พี่จะคุยจากปากเลย
อือฮึ
แล้วเสร็จแล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะพอมีโอกาส
อือฮึ
ถ้าเราเห็นเนตรเห็นโอกาสได้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย
อือฮึ
โอ้พี่เต่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยหนูพอทำได้หนูพอทำได้หนูพอบอกได้บอกได้อะไรอย่างนี้
อืม
เราก็จะมานั่งคุยแล้วก็ใส่แท็กติกกันใส่แท็กติกใส่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบอย่างอย่างมีเพื่อนบ้านมาเขาก็ก็ก็บอกเขาว่านี่แม่กินสเต็มเซลล์อันนี้นะ
อืมฮึ
เนี่ยแม่หาย
อืม
ก็ก็เขาก็พูดปากต่อปากไปอย่างเช่นบ้านเป้าเนาะ
อืม
แฟนเขาเป็นเป็นแผลอะ เขาก็มาถามว่า กินอันนี้น่ะหายไหมก็บอกว่าลองดูสิก็ก็สั่งให้เขาหนึ่งชุดเนาะ
อ่าสามแพ็คใช่ไหมที่ที่
ใช่ใช่ใช่
ส่งไปรษณีย์มาอะไรมา
ใช่ เขาเขาก็กินไปกินไปหนูก็ถามว่าแผลเป็นไงบ้างเขาก็เหมือนว่าเหมือนมันจะหายอ่ะแต่ยังไม่หายแต่แล้วเขาหยุดไปเขาบอก
อืม อืม
เขาเขาไม่มีตังค์เพราะว่า
ราคามันสูง
เขาแบบต้องทำงานแบบขายของไง
อืม
เออแล้วแฟนเขาก็ไม่ได้ทำงานเขาก็เลยไม่มีเงินซื้อเขาก็เลยหยุดไป
อืม
อือฮึ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรา เรามา ช่วยกันนั่งคุยนั่งเทรนเนาะตัวเองเนาะเราเสร็จแล้วเราจะได้พอมีโอกาสสมมติว่าพรุ่งนี้พี่ไม่ได้หวังเลยนะว่าพรุ่งนี้
อ่าฮะ
ทุกคนมาแล้วจะต้องจะต้องมาซื้อมาอะไรไม่ได้หวังเพราะว่าเพียงแต่ว่ามาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำมาจากอะไรมันคืออะไรแล้วพูดกันแบบอย่างนี้เลยไงมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เลยมันจะดีกว่าเราคุยทางโทรศัพท์บางทีพี่ส่งไอ้นี่มาให้อ่ะไอ้ไอ้เห็นบอกว่าเน็ตไม่ค่อยดีเดี๋ยวหลุดหลุดติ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 ดหลุดหลุดใช่ไหมมันดูแล้วมันกระตุกไหม
ค่ะ ใช่ อ่าฮะเป็นเป็นเดือนที่แล้วเหรอเขามาซ่อมสองรอบ
อ๋อ
อืมเดือนนี้คือก็ก็ดีขึ้น
โอเค
<chuckles>